โอเคค่ะ เริ่มไปที่ ibis Paint นะคะ ไปที่ My Gallery นะคะ แล้วก็เลือกปุ่มบวกนะคะ ปุ่มด้านซ้ายนะคะ แล้วก็กดที่ Import Picture ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือก Pattern นะคะ ที่เราต้องการอย่างเช่นบัตรตัวแทนนะคะ ก็เลือกออกมาเลย เสร็จแล้วก็เป็น Original ค่ะ ค่ะ กด Cancel นะคะ เสร็จปุ๊บไปที่ด้านซ้ายนะคะ เพิ่ม layer ค่ะ กดปุ่มบวก แล้วก็เลือก layer ที่เป็น layer ช่องว่างนะคะ มา1 layer นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปค่ะ ไว้สำหรับใส่เนาะ โอเค เลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขยายมันได้นะคะ ยืดได้ขยายออกได้นะคะ เสร็จแล้วกดถูกค่ะ แล้วก็กด cancel ค่ะ เสร็จแล้วนะคะไปที่ด้านบนนะคะ อันที่2นะคะ นับจากด้านขวานะคะ ไปที่รูปวงกลมนะคะ วางวงกลมไว้ให้ดีนะคะ ขยับไว้เสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปเลือกนะคะ ตรงด้านซ้ายนะคะ เลือกเป็น Circle นะคะ เป็นปุ่มที่ลบนะคะ ลบเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ใช้เลย เลือกบัตร แล้วก็ขยับวงกลมนิดนึง แล้วก็หมุนวงกลมค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ไปด้านบนกด off ค่ะ แล้วก็ไปที่นึงค่ะ transform ค่ะ กดถูกนะ อุ๊ย ผิดค่ะ โอเค กดเลือก transform แล้วก็ขยายนะคะ ยืดหุบได้ โอเค ให้พอดีกับช่องเลย โอเคค่ะ อันนี้นะ เสร็จแล้ว กดถูกเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ layer ช่องว่างนะคะ แล้วก็ไปที่ตัว T นะสำหรับการใช้ text นะคะ ใส่ชื่อได้เลย โอเค ใส่ชื่อที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปที่สไตล์นะคะ เราก็เลือกใส่สีที่เราต้องการค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในตัว text นะคะ มันมีเขาเรียกว่ารูปแบบอยู่ สามารถไปเลือกรูปแบบฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะที่เป็น stroke width นะคะ คือสำหรับตัวเส้นนะคะ ตัวขอบเส้นของตัวของเราเห็นไหมคะ มันจะหนาแล้วก็บางนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขยับไป แล้วก็เพิ่มขนาดไซส์หน่อยค่ะ ให้มันพอเหมาะกับช่องเนาะ อันนี้ก็ใหญ่ไป เริ่มลดออกมานิดนึง ลด ยืดหุบ ยืดหุบ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาจ้า โอเค อือหือ โอเค แล้วก็เซฟเลยจ้ะ เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ นี่ทำเหมือนกันเลยจ้า